สวัสดีค่ะ มาตอบคำถามกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มีพี่ๆหลายๆท่านนะคะ ถามใน inbox เข้ามาว่าถ้าทานภู่หลานเนี่ยมันจะมีพิษตกค้างต่อตับหรือไตหรือไม่ หลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะกังวลในเรื่องนี้ ยุ้ยเข้าใจนะ ยุ้ยเข้าใจว่าหลายๆคนเคยได้ยินมาว่าถ้ากินสมุนไพรเยอะๆหรือนานๆเนี่ยจะเป็นพิษตกค้างต่อตับต่อไต อันนี้ไม่เถียงนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว แต่วันนี้จะมาอธิบายนะคะว่า สูตรของภู่หลานมันมีผลหรือว่าเอฟเฟกต์ต่อตับต่อไตหรือเปล่านะคะ อยากให้ทุกคนลองฟังหรือว่าศึกษาดีๆนะคะ สูตรของภู่หลานเนี่ยมันไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ไม่เหมือนที่อื่นแล้วไม่มีใครทำแบบนี้มาก่อนนะ เพราะสินค้าของยุ้ยเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่เหมือนตัวอาหารเสริมทั่วไป การทำอาหารเสริมทั่วไปเนี่ย เป็นการเสริมสร้างหรือจะเสริมหรือเพิ่มเติมเข้าไปในส่วนที่ร่างกายต้องการเพิ่มเติมแบบนั้นนะคะ แต่ในส่วนของภู่หลานเนี่ยคือมันเป็นการดูแลตัวเองรักษาตัวเองในอีก step หนึ่งที่มันมากกว่าการทานอาหารเสริมนะคะ มันอีกระดับขั้นหนึ่งของการทำแบบอาหารเสริม มันเป็นสูตรที่ถ่ายพิษนะคะ การถ่ายพิษเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนสินค้าทั่วไป ซึ่งถ่ายพิษเฉพาะลำไส้ หรือบางที่ก็เฉพาะจุด เฉพาะดีท็อกตับ ดีท็อกลำไส้ ดีท็อกตรงไหน ตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นเนี่ย คือมันเฉพาะจุด แต่สูตรของภู่หลานเนี่ยมันจะเป็นสูตรรวมทั้งระบบร่างกายหัวจรดเท้าเลย คือการดีท็อกคือการล้างพิษหรือขับของเสีย ทั้งระบบร่างกายเลยตั้งแต่หัวจรดเท้า คือจุดไหนที่มันมีพิษหรือมีของเสียที่มันหมักหมมสะสมตกค้างอยู่ตัวเนี้ย มันจะไปเคลียร์ของเสียทั้งระบบร่างกายเลยนะคะ ของเสียในที่นี้ไม่ได้หมายถึงสารพิษคุณทานเข้าไป แต่เป็นของเสียที่มันอุดกั้นตามตัวของคุณ แล้วทำให้คุณมีโรคเกิดขึ้น นะคะ อย่างเช่นเนื้องอกในสมองเป็นก้อนของเสียใช่ไหม ที่มันไปกดระบบประสาทของคุณนะคะทำให้เลือดไปเลี้ยงปลายประสาทไม่ดีทำให้คุณแบบว่ามีอาการอย่างเงี้ยเส้นเลือดในสมองตีบอย่างเงี้ยเนี่ยก้อนเนื้องอกก้อนซีสต์เนี่ยคือของเสีย คนที่เป็นพวกไซนัสเป็นภูมิแพ้นะคะ เป็นพวกเสลดต่างๆเนี่ยก็มีเสมหะ อันนี้ก็พวกของเสียอย่างหนึ่ง พวกเสลดพวกเสมหะเนี่ยยุ้ยให้นิยามมันบอกว่านี่คือของเสีย หรือแม้กระทั่งพวกประจำเดือนเก่าซีสต์เนื้องอกมดลูกต่างๆเนี่ยที่มันตกค้างทำให้คุณแบบว่า ปวดประจำเดือนอย่างเงี้ยนะคะ มีลูกยากอย่างเงี้ย มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งก็คือของเสีย อุจจาระเก่าสะสมหมักหมม กรดยูริกต่างๆ ที่มันสะสมอยู่ในตัวเนี่ย ตกค้างอยู่เนี่ย ของเสียทั้งหมด สูตรภู่หลานทำออกมาเพื่อถ่ายพิษ ไม่ได้เสริมเข้าไปเหมือนอาหารเสริมตัวอื่นๆ เข้าใจไหม คือถ่ายพิษ ถ่ายของเสียทั้งระบบร่างกายหัวจรดเท้า ถ่ายเทมันออก ขับมันออก ละลายมันออก เอามันออกให้หมด เพื่ออะไร เพื่อให้เลือดลมเราดีขึ้น เหมือนการทำให้เลือดคุณสะอาดขึ้นแบบนี้นะคะ ต้นตอของการเกิดโรคทั้งหมดมันถูกถ่ายเทออกนะคะ นี่คือสูตรของภู่หลาน แล้วไม่ใช่เฉพาะจุด ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรมาขอให้บอกได้ทุกส่วนตั้งแต่หัวจรดเท้า ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาส่วนไหน มันไปขับตรงนั้นนะคะ ในส่วนตัวของยุ้ยเองเนี่ยทำสูตรภู่หลานนะคะ ก่อนที่จะออกขายเนี่ย ยุ้ยเรียนมา 5 ปีนะคะ อยู่ในแพทย์แผนไทย 5 ปี แล้วก็ทำสูตรนี้ก็ประมาณอีก 2 ปีนะคะ แล้วใช้การทดสอบโดยการกินเองใช้เองของตัวเองในชีวิตตัวเองเนี่ย ประมาณ 1 ปีเต็มในการเทสสูตรตัวนี้นะคะ หลายๆ คนที่ติดตามยุ้ยอยู่เนี่ย ถ้ากำลังเรียนแพทย์แผนไทยอยู่ หรือว่ากำลังสนใจในเรื่องนี้อยู่เนี่ย คุณจะเข้าใจว่าวิธีการทำยาเนี่ย มันไม่ได้ใช้ยาชนิดเดียว หรือยาเดี่ยวๆ ในการทำสูตรยาหรือตำรับยานะ เขาจะใช้สมุนไพรหลายๆ ชนิดรวมกันหรือว่าเป็นองค์ประกอบแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าสูตร สูตรหรือตำรับยานะคะ สูตรหรือตำรับยานั่นเอง ในการทำยาแบบแพทย์แผนไทยเนี่ย ยุ้ยบอกก่อนนะ มันไม่ได้เหมือนแผนปัจจุบันที่ทำยาตัวเดียว ตัวเดี่ยวๆ แล้วมาสกัดเอาให้มันเข้มข้นที่สุด ไม่ใช่แบบนั้น แพทย์แผนไทยจะใช้วิธีการทำสูตรยานะคะ ทำสูตรยาเนี่ยมันจะมีหลายๆ ตัวผสมกันนะคะ จะมียาหลักคือตัวยาสรรพคุณหลักที่เป็นตัวเด่นนะคะ ที่มันชูขึ้นมานะคะ สรรพคุณรองเนี่ยก็คือยารองเนี่ยแบบเนี้ยนะคะ มียาประกอบ มียาฆ่าพิษ มียาแต่งกลิ่น แล้วแต่ว่าเขาจะจับเอาตัวไหนมาผสมนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้เรียนทางสายแพทย์แผนไทยหรือยาทางสมุนไพรแล้วปุ๊บเนี่ย จะไม่มีทางรู้เทคนิคแบบนี้เลยนะ มันเป็นวิธีการทำยาอีกสเต็ปหนึ่ง ขั้นแอดวานซ์นะคะ ขั้นแอดวานซ์เนี่ยมันจะมีเทคนิคการสตุยา ประสะยา ฆ่าพิษยาเข้ามาเสริม ถ้าแปลไทยเป็นไทยคืออะไร สตุประสะฆ่าพิษยา คือการสกัดแบบทางสมุนไพร คือการสกัดยังไงก็ได้ คือการสกัดพิษออก หรือทำให้พิษมันอ่อนลง หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเอาพิษมาใช้มันแล้วแต่นะคะ เทคนิคสตุยาเนี่ยมันจะไม่เหมือนวิธีการ ทางแผนปัจจุบันที่เขาใช้นะคะ ยุ้ยต้องอธิบายก่อนว่าถ้าการสกัดแบบแผนปัจจุบันเนี่ย มันจะมีวิธีการสกัดแบบหลายหลายแบบที่เขาใช้กัน ส่วนมากจะใช้พวกทางสายเคมีในการสกัด เช่น พวกน้ำมันต่างๆ พวกแอลกอฮอล์ต่างๆ เฮกเซนต่างๆ อย่างเงี้ย หรือพวกสเปรย์ดรายต่างๆ การทำวิธีการสกัดแบบทางเคมีเนี่ย ข้อเสียที่ยุ้ยเจอนะ มันเป็นการสกัดที่เยอะเกินพอดี เยอะเกินไป เข้มข้นสูงเกินไป ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่ามันไม่มีพิษตกค้างต่อตับต่อไต คุณพิสูจน์มาแล้ว คุณวิจัยมาแล้ว แต่ถ้าในมุมมองของแพทย์แผนไทย เราจะเห็นว่าการสกัดอะไรก็ตามที่ใช้แบบเข้มข้นสูง แบบเข้มข้นหนักแล้วปุ๊บเนี่ย มันเกินพอดี เวลามันเข้าไปในตัวคนปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดการสะสมพิษเกิดขึ้น พิษไม่ใช่พิษที่ทำตกค้างต่อตับต่อไตของคุณแหละ แต่พิษคือพิษร้อน พิษร้อน อุณหภูมิร้อน สารสกัดทุกอย่างปุ๊บเนี่ยทำให้อุณหภูมิในตัวของคนเนี่ยเสียสมดุล คุณจะสังเกตว่าหลายๆ คนที่กินยาหรืออาหารเสริมที่สกัดเข้มข้นหรือหนักเกินไปแรกๆ จะดี แล้วหลังๆ ปุ๊บจะไม่มีอาการที่จะดีขึ้น ทำให้แย่ลงด้วยซ้ำ ทำให้ตัวคุณร้อน ร้อนขึ้นเยอะกว่าเดิม อาการแย่ลงกว่าเดิมแบบนี้ คือการทานอาหารเสริมที่เข้มข้นในปริมาณที่สูงและใช้ในระยะเวลาที่นานเกินไปนะ ทำให้ระบบความสมดุลในตัวคุณเสียไปนะคะ องค์รวมคุณเสียไปแบบนี้ นี่คือข้อเสียของอาหารเสริมที่เขาทำสกัดแบบเข้มข้นสูงเกินไป คือสมดุลมันเสียนะคะ ถ้าในมุมมองของแพทย์แผนไทยเนี่ย ในเทคนิคของยุ้ยที่ยุ้ยทำจะไม่ใช้วิธีการสกัดแบบนั้นเลย ไม่มีการใช้แอลกอฮอล์หรือว่าสเปรย์ดรายเข้ามาเกี่ยว เราจะใช้วิธีการสตุประสาฆ่าพิษยาแบบแนวทางของแพทย์แผนไทยแบบ 100% ข้อดีของการทำสตุประสาฆ่าพิษยาเนี่ย คือมันเป็นเทคนิคที่มันเป็นการตัดพิษออกนะคะ ตัดพิษของสมุนไพรออกนะคะ แล้วก็มีการคุมพิษ มีการถ่ายพิษสมุนไพรภายในตัว การใช้วิธีแบบนี้ดีกว่าการสกัดแบบทางเคมี คือว่าเวลาทำสูตรออกมาปุ๊บเนี่ย สมดุลภายในตัวมันจะไม่เสียนะคะ เวลากินเข้าไปปุ๊บเนี่ย ถึงแม้คุณจะกินระยะเวลานานหรือว่าเกินขนาดปุ๊บ มันจะสามารถถ่ายเทออกได้นะคะ โดยการถ่ายพิษออกแบบธรรมชาติ ถ่ายพิษออกทางฉี่แบบเนี้ย ถ่ายพิษออกทางอุจจาระปัสสาวะได้แบบธรรมชาติ อันนี้คือข้อดีของมันนะคะ ในส่วนของตัวภู่หลานเนี่ย ยุ้ยจะใช้องค์ประกอบนะคะของตัวสมุนไพรเนี่ยครบทุกตัวเลย จะใช้ยาทั้งหมด 9 รสในการผสมเข้าไป แล้วก็จะมียาพวกตัวหลัก ตัวรอง ตัวตัดพิษ ตัวประกอบ ตัวฆ่าพิษ ตัวชูกลิ่นเกิดขึ้นนะคะ ใช้เทคนิคทุกเทคนิคในการผสมลงไปอยู่แล้ว ค่อนข้างที่จะเป็นสูตรที่ลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะ เพราะว่า ถ้ามันง่ายเนี่ยยุ้ยคงไม่ใช้เวลาทำถึง 2 ปีนะคะ ในการทำสูตรของตัวนี้นะคะ 2 ปีเต็มๆ โดยปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ย แพทย์แผนไทยหลายๆ คนที่เรียนจบมาก็ตาม หรือที่กำลังทำยาอยู่เนี่ย อาจารย์เขาจะสอนมา หรือคนหลายๆ คนที่เขาถ่ายทอดลูกศิษย์มา เขาจะบอกว่าเวลารักษาคนเนี่ย ตัวยาหนึ่งชนิดเนี่ยจะต่อหนึ่งคนเท่านั้น ต่อธาตุเจ้าเรือนหนึ่งคนเท่านั้น ตัวต่อตัวคือการรักษาการปรุงยาเนี่ยตัวต่อตัวแบบนี้เท่านั้น สมมุติว่าคนนี้ธาตุไฟอย่างเงี้ยต้องเอายาเย็นเข้ามาแก้ ก็ต้องปรุงสูตรให้เฉพาะคนนี้เท่านั้น เป็นสูตรของคนนี้ หรือคนนี้มีปัญหาเรื่องลม เป็นไมเกรน เป็นกรดไหลย้อน เป็นอะไรอย่างเงี้ย หรือมีภาวะของลมเยอะเกินเนี่ย เขาก็จะใช้ยาร้อนในการขับลม หรือยาสุขุมในการขับลม ก็จะปรุงออกมาให้อีกสูตรหนึ่ง ก็ให้แบบนี้ แต่ในส่วนของยุ้ยอะ ยุ้ยคิดว่าเฮ้ยมันเสียเวลานะ ที่แบบว่า ถ้าคนไข้เราเยอะอะ เป็นพันเป็นหมื่นคนอะ เราจะมานั่งปรุงสูตรให้แบบทีละคนสองคนเนี้ยคงไม่ไหวนะคะ เราก็เลยลองคิดสูตรของตัวเองนะคะ โดยการลองพิสูจน์เองว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่แบบว่าเฮ้ยลองฉีกแนวออกมาทำในสูตรของตัวเอง ฉีกกฎทุกตำราแพทย์แผนไทยที่เขาเรียนมาแบบเนี้ย มันจะเป็นไปได้ไหม เฮ้ยมันก็เป็นไปได้นี่ ยุ้ยก็ทำออกมาแบบสูตรเดียวได้ทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย ได้ทั้งตัวหัวจดเท้าอย่างเงี้ย ถ่ายพิษได้หมดเลยอย่างเงี้ย เฮ้ยมันเป็นไปได้นี่เงี้ย ถ้าคนไหนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ มันก็คิดเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเราลองทำสักอย่าง เราลองทำเนี่ย มันก็เป็นไปได้นี่ ซึ่งตัวยุ้ยเองเวลาทดลองยาเนี่ย เราจะพิสูจน์ด้วยตัวเราเอง โดยการใช้ร่างกายของตัวเอง เอาตัวเองเนี่ยเดิมพันเลย เอาชีวิตเข้าแลกเลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ยุ้ยตัดสินใจไปเรียนแพทย์แผนไทย เพราะว่าเราป่วยไง ป่วยแบบหนักด้วย ป่วยที่แบบยารักษาแบบเอาไม่อยู่แล้ว เป็นสิวก็เยอะ แบบกินยาตกค้างก็เยอะ แบบไมเกรนไม่เคยหาย ภูมิแพ้ไซนัสไม่เคยหาย กินยาเยอะ กินอาหารเสริมแบบเยอะมาก จนแบบเป็นไตเรื้อรังอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหว คือมันไม่ตอบสนองแล้ว เฮ้ยมันต้องมียาอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปเรียน พอไปเรียนแล้วปุ๊บเนี่ย พอได้สูตรยาเราก็ต้องพิสูจน์เองว่ามันจะไหวหรือเปล่านะคะ ซึ่งในการพิสูจน์ของยุ้ยอะเราใช้การทดลองประมาณ 1 ปีเต็มๆ โดยการกินสูตรภู่หลานเนี่ยยาวเลย อาจจะไม่ได้กินทุกวันนะ กินทุกวันในช่วงแรกๆ 3 ถึง 6 เดือน แต่ 6-7 เดือนแล้วกินบ้างไม่กินบ้าง อาจจะเว้นวันบ้างถ้าลืมอย่างเงี้ย หรืออาจจะกินทุกวันไป ใช้เวลาในการเทสแบบนี้ 1 ปีเต็ม เอาง่ายๆว่าเป็นงานวิจัยส่วนตัว เอาชีวิตตัวเองทดลองก็แล้วกัน เป็นหนูทดลองนะคะ ซึ่งมันแตกต่างจากการทดลองแบบที่อื่นที่เขาทดลองกัน อาหารเสริมทั่วไปที่ยุ้ยเคยเจอเคยเห็น ที่ทดลองทำออกมาแล้วทำออกขายเนี่ย ส่วนใหญ่นะบอกเลย เขาใช้ระยะเวลาในการเทสประมาณ 3 เดือน หรือบางทีก็ยาวสุดสัก 6 เดือน แล้วการเทสเนี่ยไม่ได้เทสในตัวคนด้วยนะ เป็นการวิจัย เป็นการวิจัยในห้องแลบหรือห้องทดลองยาแบบใช้หนูทดลองยา แบบนี้ แล้วในตัวคนน่ะถามว่าภายในตัวมนุษย์ภายในตัวคนโครงสร้างของตัวคนน่ะการสูบฉีดเลือด การระบบภายในของตัวคนอ่ะมันไม่เหมือนหนูอยู่แล้ว มันไม่เหมือนหนูอยู่แล้ว ซึ่งในความเป็นจริงถ้าในมุมมองของยุ้ยอ่ะเอาหนูกับคนมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ เพราะว่าไอ้หนูมันตัวเล็ก โครงสร้างมันเล็กกว่า ใช้ยาน้อยกว่า ฟีดเข้าไปเลี้ยงเข้าไปให้เขากินเข้าไป มันได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าในความรู้สึกของคนน่ะมันต้องใช้คนในการทดลองนะ อาจคือแบบนี้มันเป็นความเสี่ยง มันเป็นความเสี่ยงซึ่งไม่สามารถทดลองกับคนทั่วไปได้ ส่วนมากเขาไม่ยอมหรอกที่จะใช้ยาใหม่ๆในการทดลอง เขาก็เลยในทดลองในหนูแบบห้องแลบไงแบบทางวิทยาศาสตร์เนี่ยส่วนมากเป็นงานวิจัยแบบนั้นมากกว่าจะทำสินค้าอะไรออกมาเนี่ยดูผลแลบค่าเลือดค่าตับค่าไตโอ้ดอกออกมาแล้วค่าตับดีค่าไตไม่มีสารตกค้างกูขายเลยกูขายได้โอ้แบบนี้มีงานวิจัย support แบบนี้ขายทั่วไปเป็นแบบนี้แต่ของภู่หลานอ่ะเราไม่เหมือนที่อื่นด้วยเพราะยุ้ยเป็นคนวิจัยเองคือใช้ตัวเองแบบเอาคนตรงๆเลยว่ามึงพังมึงก็พังอ่ะตับไตกูพังกูก็พังอย่างเงี้ยคือยอมแลกเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะเสี่ยงหรือจะเสียอยู่แล้วเพราะว่าอย่างน้อยฉันก็เป็นไตอยู่แล้วก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยเนี่ยก็กินไปอีกก็อาจจะพังกว่าเดิมก็ได้อย่างเงี้ยก็กินไป กินไปก็ทดลองไป6 เดือนตรวจค่าตับไตครั้งหนึ่งก็1 ปีหลังจากที่ทดลองมันก็ดีขึ้นจากที่เป็นอ่ะเป็นทุกอย่างเป็นอะไรบ้างเป็นภูมิแพ้เป็นไซนัสเป็นไมเกรนมีซีสต์ที่อกอย่างเงี้ยปวดประจำเดือนเรื้อรังอย่างเงี้ยแล้วก็หน้าเนี่ยเป็นสิวเพราะว่ากินอาหารเสริมมาเยอะตกค้างเนี่ยสิวไม่เคยหายผิวนี่แห้งนะคะผมกรอบเล็บนี่แบบว่าเหลืองเล็บซีดอย่างเงี้ยเล็บไม่แข็งแรงปากก็แห้งผิวก็แห้งคือทุกอย่างพังหมดเลยพังทั้งภายในทั้งภายนอกนะคะก่อนที่คุณจะสวยอ่ะก่อนที่คุณจะไปทำศัลยกรรมหรือว่าอะไรเนี่ยภายในคุณต้องดีก่อนนะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นสิวเป็นอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณไปเลเซอร์ก็ตามหรือว่าคุณไปทำอะไรให้สิวคุณดีแต่ภายในตัวมันไม่ดีเนี่ย สักเดือนหนึ่งอะเดี๋ยวคือสิวก็ขึ้นอีกเนี่ยเดี๋ยวก็ปากก็แตกก็แห้งคือมันสวยไม่สุดเนี่ยแต่ถ้าอยากจะสวยให้สุดเนี่ยมันก็ต้องแบบดูแลภายในตัวให้ระบบเลือดระบบข้างในมันดีก่อนนะคะพอระบบเลือดมันดีปุ๊บอะคุณไม่จำเป็นต้องไปฉีดหน้าหรือทำศัลยกรรมทำเลเซอร์สิวอะไรมันหายเองมันหายเองตามธรรมชาติสิวฝ้าจุดด่างดำฝ้ากระผมอะไรคุณแข็งแรงออกมาเองภายในคุณดีเอง ฉะนั้นแล้วเนี่ยการทดลองของยุ้ยเนี่ยมันไม่เหมือนกับการทดลองแบบที่อื่นนะคือการทดลองส่วนตัวแล้วมาบอกต่อแค่นั้นแต่คุณจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ซึ่งผลการทดลองของยุ้ยที่ใช้เวลา1ปีเนี่ยหลังจากที่ไปวัดค่าตับค่าไตเนี่ยก็ปกติทุกอย่างทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยทั้งตัวเลยไอ้โรคต่างๆที่เคยเป็นมาเนี่ยก็หายทุกอย่างนะคะเป็นไตเนี่ยมันก็หายนะคะเพราะว่าถ้าเลือดภายในเราดีปุ๊บเนี่ยตับเราทำงานน้อยลงไตมีหน้าที่กรองของเสียของเสียในตัวเราน้อยลงอย่างพวกตะกอนหินปูนต่างๆมันน้อยลงเนี่ยเลือดเราก็จะดีทุกอย่างมันก็จะดีนะตับมันก็ไม่ได้ทำงานหนักไตมันก็จะหายไปเองตามธรรมชาติตามกลไกการปรับตัวของเราเองนะคะภายใน1ปี นะคะกินเองใช้เองเทสเองทำสูตรเองทุกอย่างทดลองเองทุกอย่างมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เรามั่นใจมากๆเรามั่นใจแบบสุดๆเรากล้าการันตีหรือว่ากล้า confirm ได้เลยว่าสินค้าของเราหรือภู่หลานหรือสูตรที่ยุ้ยออกมาเนี่ยไม่มีพิษตกค้างต่อตับและไต 100% แน่นอนเพราะมันคือสูตรถ่ายพิษสูตรถ่ายพิษคือถ่ายเทพิษถ่ายเทของเสียออกอยู่แล้วภายในตัวของเรามันสะอาดเลือดเราสะอาดไม่มีทางที่ไตคุณจะมีปัญหาตับคุณจะทำงานหนักไม่มีทางมันดีเองดีแบบธรรมชาติ มั่นใจสุดๆมั่นใจแบบที่สุดเลยทำให้คนรอบข้างทานให้พ่อแม่ทานให้เพื่อนทานให้พี่น้องทาน แล้วก็เก็บผลทุกอย่างออกมาวิจัยส่วนตัวนะคะเป็นการวิจัยส่วนตัวการวิจัยส่วนตัวแบบนี้เป็นการวิจัยแบบแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยคือการ เก็บเคสลูกค้าเก็บสถิติแบบการจดบันทึกดูค่าต่างๆแต่มันไม่สามารถจดแบบค่าเลือดค่าอะไรเหมือนแผนปัจจุบันแบบนั้นเราก็ต้องใช้แผนปัจจุบันช่วยด้วยนะคะก็ให้เขาไปตรวจค่าเบาหวานค่าความดันค่าอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บแบบนี้เก็บมาเรื่อยๆ เฮ้ยดีขึ้นทุกคนดีขึ้นทุกเคสคนรอบตัวเราดีขึ้นหมดมันทำให้เราคิดได้ว่า เฮ้ยสินค้าตัวเนี้ยมันเจ๋งสุดๆอ่ะมันไปต่อได้แน่นอนมันขายได้แน่นอนอนาคตแบบดีแน่นอนไปได้ไกลอนาคตยาวแน่นอน โคตรมั่นใจ โคตรดีสุดๆ โคตรคูลเลยเงี้ย ไม่รู้จะอธิบายแบบไหนอะ แบบมั่นใจสุดๆ เลยเงี้ย ขายแบบไม่ต้องขายอะ ขายผลลัพธ์แบบดีสุดๆ อย่างเงี้ย คุณไม่ต้องเชื่อก็ได้นะ ยุ้ยเป็นอาจจะดูแบบขี้โม้หรือเปล่าเนี่ย แต่ถ้าคุณศึกษาคลิปยุ้ยทุกคลิปคุณจะเข้าใจว่าเฮ้ยสินค้าแบบนี้มันตอบโจทย์มากนะ แล้วก็ไม่มีใครทำสูตรแบบนี้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องตับเรื่องไตอยู่เนี่ย คนที่เป็นไตส่วนใหญ่เนี่ย ไตคุณเสื่อม ไตคุณมีพิษเนี่ย ส่วนมากแล้วเนี่ย คุณไม่เคยฟอก คุณไม่เคยทำความสะอาดเลือดของคุณ เลือดภายในตัว มันจำเป็นต้องกรองไง มันต้องกรอง เลือดของคุณมันเป็นพิษไง เลือดคุณมันไม่ดี เลือดคุณของคุณมีแต่พวกกรดยูริก พวกหินปูน พวกยาต่างๆ พวกน้ำเหลืองเสียต่างๆ เลือดไม่ดีต่างๆ มันสะสมหมุนวนอยู่ปั่นอยู่ในตัวคุณ แต่ไตอ่ะมันมีหน้าที่ในการคัดกรองหรือกรองของเสียของไม่ดีพวกนี้มันออก แต่ไตของคุณทำงานหนัก ของเสียของคุณมันเยอะ มันก็ต้องกรองเยอะ ไตมันทำงานหนัก ไตมันก็เลยพังนะคะ พอไตพังเนี่ยมันก็จะมีพวกของเสียต่างๆ มันไปตกค้างที่ไต มันเป็นตัวกรองไง อยู่แล้วมันแน่นอนอยู่แล้ว พวกยาพวกอะไรคุณกินเยอะแยะมากมายในชีวิตประจำวันไง มันกรองที่นั่นนะคะ ไตคุณถึงเสื่อม ตับคุณถึงเสื่อมนะคะ ตับไตเนี่ยพ่วงกันเลย สองตัวเนี่ยเวลามันเสียก็ส่วนมากก็จะเสียพร้อมกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าถามว่าการทานภู่หลานช่วยในเรื่องของตับไตได้ไหม ยุ้ย confirm เองเลยว่า 100% นะ ถ้าภายในตัวของคุณเลือดมันดีขึ้นแล้ว ไตคุณก็ต้องดี การทำงานของภู่หลานเนี่ยมันจะไปถ่ายเทของเสียในตัวคุณออกนะ มันผ่านทางฉี่ มันผ่านทางอุจจาระ หรือออกทุกที่ที่มันมีรูอะ เขาเรียกรูทวารทั้งเก้านี่มันออก น้ำตาก็ออกไป หูก็ลมออก หูปากก็เสลดอะไรพวกนี้มันออก ส่วนมากที่ถ่ายเทออกทุกวันคือทางฉี่ แล้วก็ทางอุจจาระของคุณเนี่ย มันถ่ายเทออกทุกวัน การทานภู่หลานทุกวัน เป็นการคล้ายๆฟอกเลือดของคุณไปในตัวนะ แต่มันไม่ได้ใช้การฟอกเลือดแบบแผนปัจจุบัน การฟอกเลือดแผนปัจจุบันเนี่ย คือการเอาเข้ามาแล้วก็ออกไป ปั่นเข้าปั่นออกแบบเนี้ย แล้วมันไม่จบนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราทานเอาภู่หลานเข้าไปแล้วปุ๊บ ปรับเรื่องของอาหารด้วย แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆในการถ่ายเทพิษออกไปด้วยเนี่ย แน่นอนมันถ่ายออกทางฉี่อยู่แล้ว ถ่ายเหมือนถ่ายเทพิษ ฟอกเลือดไม่ดีออก ฟอก ฟอก ฟอกมันทุกวัน กินทุกวัน ฟอกทุกวัน กินนานยิ่งกินต่อเนื่องยิ่งถ่าย ถ่าย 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 ถ่ายอย่างเงี้ย ถามว่ายุ้ยกินมากี่ปี ตอนนี้ก็น่าจะ 4 ปีแล้วมั้งเนี่ย ตั้งแต่ขายภู่หลานออกมาแล้วก็กิน ตอนนี้ก็ปี 63 แล้วเนาะ 4 ปีกว่าแล้วที่กินเนี่ย แต่ แต่ก็บอกเลยว่ามันไม่จำเป็นต้องกินทุกวัน คือกินต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพราะทุกวันเรารับสารพิษอยู่แล้ว เรากินอะไรเยอะแยะเข้าไปหมด การทานภู่หลานเหมือนการปรับสมดุลของร่างกายนะคะ ปรับอุณหภูมิของร่างกายให้มันคงที่ ให้มันคงตัวอยู่ ถ้าพิษหรือของไม่ดีเข้าตัวไป สมมุติว่าคุณไปกินยาเคมีมาเยอะ กินอาหารเสริมมาเยอะ ก็ถ่ายออก ถ่ายออก ถ่ายออกทุกวันอย่างเงี้ย มันเป็นการทำให้เลือดของคุณสะอาดอยู่แล้วนะคะ ถามว่ากินได้นานแค่ไหน ยุ้ยคอนเฟิร์มได้เลยว่า infinity นะคะ กินได้ยาวๆ กินได้ต่อเนื่อง กินได้ตลอดชีวิต อยากจะกินแบบไหนก็กินไปเลย เพราะว่าเราพิสูจน์มาแล้วว่ามันไม่สามารถทำลายตับทำลายไตได้ ยิ่งกินไตคุณยิ่งดี ยิ่งกินร่างกายคุณยิ่งดี เหมือนเราไปล้างภายในตัว เคลียร์ภายในตัวให้มันสะอาดทุกวันทุกวันอยู่แล้ว ไม่ต้องซีเรียส ยุ้ยขอให้คุณทานเป็นประจำสม่ำเสมอ ไม่จำเป็นต้องกินทุกวัน บอกเลยนะ ไม่จำเป็น ลืมบ้าง กินบ้าง 2-3 วันทานที กินกินหยุดหยุดก็ได้ แต่กินไปเรื่อยๆ ทำให้คุณร่างกายแข็งแรงแค่นี้พอ เหมือนกินเป็นอาหารในชีวิตอย่างหนึ่งนะ ยิ่งกินยิ่งดี ยิ่งกินยิ่งไม่ป่วย ยิ่งกินยิ่งสุขภาพดี กินดีแล้วบอกต่อ กินดีแล้วสวย กินดีแล้วหล่อ กินแล้วมีลูก กินแล้วมีหลาน มันไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้ว ขอบอก สินค้าแบบนี้หาได้ที่ไหน หาได้ที่ภู่หลานเท่านั้นนะคะ ต่อมาขายของค่ะ ตั้งใจขายของ ขอฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ติดตามเพจของยุ้ยเนี่ย ศึกษาคลิปภู่หลานด้วยนะคะ ยุ้ยไม่ได้ทำแค่คลิปเดียวนะคะ มีเรื่อยๆ นะคะ 30 40 50 คลิปไปดูเอาเองนะคะ ในเพจหรือไปติดตามในช่อง YouTube นะคะ ยุ้ยจะโพสต์ใน YouTube เนี่ย คุณจะไปศึกษาเอง คุณจะไปดูวันไหนก็ได้ ถ้าพร้อมค่อยซื้อ ไม่บังคับซื้อ ไม่บังคับขาย แต่ขอให้คุณศึกษาดีๆ ก่อนสั่งซื้อ ยุ้ยอยากจะได้ลูกค้าที่แบบว่าศึกษาเองให้เข้าใจก่อนอะ แล้วค่อยมาสั่งซื้อแบบเนี้ย เพราะว่ายุ้ยไม่อยากที่แบบว่า อุ้ย กินแบบแล้วไม่เข้าใจนะคะ เพราะคลิปทุกคลิปเนี่ยยุ้ยอธิบายชัดเจนอยู่แล้วว่า เฮ้ย มันมีอะไรบ้าง มีชา มีแคปนะ มีอะไรกินยังไง ถ้ามีผลข้างเคียงการถ่ายพิษมันต้องปรับยังไง คุณจะต้องไปดูวิธีการกินก่อนนะคะ วิธีการทานเนี่ยยุ้ยขอเน้นคลิปนี้มากๆ นะ ไปดูวิธีการทาน วิธีการชง การต้มนะคะ แล้วก็การทานภู่หลานไม่เหมือนยาหรือว่าอาหารเสริมชนิดอื่นๆ เพราะว่ามันกินแล้วแต่ร่างกายของแต่ละคน แต่ละคนจะกินไม่เหมือนกัน ให้จับความรู้สึกตัวเองว่าควรจะกินแบบไหน เข้มในลักษณะไหน แล้วถ้าชงเข้มปุ๊บเนี่ย มันจะกระทุ้งพิษแรง แล้วก็มันจะค่อนข้างถ่ายพิษแรง คุณก็ต้องปรับน้ำให้มันแบบอ่อนลง หรือว่าต้มให้แบบเจือจางลงแบบนี้ คุณก็ต้องปรับให้เป็น แล้วก็ไม่ต้องกินทุกวัน กินเว้นวัน 2 วันทีก็ได้ ให้รู้ตัวเองว่าควรจะอยู่ ณ ปริมาณไหนหรือจุดไหน อย่ากินแทนน้ำ อย่ากินทุกวัน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางคนไม่ได้ศึกษา อยากกินก็กิน กินแทนน้ำแบบนี้อันตรายนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณใจสั่นแล้วจะวูบได้ เพราะว่ามันเยอะเกินนะคะ มันเยอะเกิน เหมือนคุณกินกาแฟอะ เหมือนคุณกินกาแฟ 10 แก้วอะ กับกินแก้วเดียวอันไหนมันจะใจสั่นก็ 10 แก้ว เหมือนคุณกินชาภู่หลานทั้งวันอะ ถามว่ากินทั้งวันเนี่ยมันไม่ได้นะคะ คุณกินแก้วสองแก้วพอ อย่ากินผิดนะคะ ทุกอย่างกินยาพารากินเม็ดเป็นไหม ไม่เป็นนะ กิน 10 เม็ดดูดิ ช็อกเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ย คุณก็ต้องระวังนะจุดนี้ ยุ้ยบอกแล้วว่าคุณต้องศึกษาคลิปทุกคลิปของยุ้ยใน YouTube ก่อน ถ้าไม่ศึกษาอย่าเพิ่งซื้อ ไม่ได้เน้นขาย แต่อยากให้กินแล้วเห็นผล อยากให้กินแล้วเข้าใจจริงๆ ไม่ต้องมาโทษคนอื่นว่ากินแล้วไม่เห็นผลอย่างเงี้ย ไม่ได้ศึกษาดีอย่างเงี้ย ก็ไปเข้าใจผิดว่าภู่หลานคือเจียวกู้หลานอย่างเงี้ย มันหลายคนมากเนี่ย ภู่หลานคือมู่หลานอะไรเงี้ย มันไม่ได้นะคะ เพราะว่าในท้องตลาดเนี่ยมันมียี่ห้อสินค้าหลายๆ อย่างอยู่แล้วนะคะ ยุ้ยย้ำทุกคลิปนะคะว่าภู่หลานคือภู่หลาน ยุ้ยย้ำมาก ภู่หลานคือภู่หลาน ภู่หลานคือสินค้าในแบรนด์ของยุ้ยเองนะคะ จดทะเบียนการค้า จดเครื่องหมายการค้าของบริษัทภู่หลานอยู่แล้วนะคะ โดยหมอยุ้ยภู่หลาน มันจะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้เท่านั้น คือกล่องสีขาวสีเขียวแบบเนี้ย แล้วก็มีใบไม้แบบนี้ มีโลโก้แบบนี้นะคะ กล่องแบบนี้ 1,380 ราคาเดียวเท่านั้น แคปซูล 1,580 แพ็คคู่ 2850 ราคาเดียวแบบนี้ยืนพื้น ไม่มีราคาอื่น ไม่มีเซ็ตทดลอง ไม่มีโปรโมชั่น 1 แถม 1 ไม่มีอะไรทั้งสิ้น และภู่หลานนะ ไม่ใช่ชื่อมู่หลานนะ จำไว้ดีๆ นะ ภู่หลาน พอสำเภาสระอูไม้เอก หอหีบ ลอลิงสระอานอหนู ภู่หลานสะกดแบบนี้ ก็โปรดระวังของเลียนแบบนะคะ แอบอ้างนะคะ ทำชื่อคล้าย ทำราคาคล้าย คุณก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าของแบบนี้มันเข้าใจผิดกันค่อนข้างเยอะ แล้วคุณต้องแยกแยะสินค้าให้ออกนะคะ ว่าสินค้าตัวไหนเป็นแบรนด์ไหน สินค้าตัวไหนเจ้าของแบรนด์เขาคือคนไหน และราคาแบบไหน ของแบบนี้อย่าเน้นที่ราคาถูกนะ ให้กินของที่คุณมั่นใจ ของดี มีคุณภาพ และผู้เชี่ยวชาญเป็นใคร คนที่ทำให้คุณคือใครอย่างนี้นะคะ มีความรู้ องค์ความรู้ดีพอไหมนะคะ ถ้าชอบของถูกก็ไปกินไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าชอบของดีอะ แนะนำทานภู่หลานโดยหมอยุ้ยภู่หลานนะคะ อย่ากินผิดชีวิตพัง ยุ้ยไม่ได้ซีเรียสหรอก เพราะว่าถ้าคุณกินผิดชีวิตคุณก็พัง ไม่มีใครช่วยคุณได้ เพราะคุณไม่ศึกษาเอง แล้วคุณแยกแยะสินค้าตามท้องตลาดกับของยุ้ยไม่ออกเอง เพราะยุ้ยก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่ แต่ถ้าคุณไม่ศึกษาก็ตัวใครตัวมัน มันแล้วแต่คุณนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ